สวัสดีครับพี่จูลี่นะครับ <laughs> วันนี้นะครับเป็นวันเปิดตัวรีโวใหม่นะครับเรียนเชิญพี่จูลี่แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะโอเคพี่จูลี่สว่างอรุณนะคะเป็นเจ้าของ Julie-Taxibangkok ค่ะแล้วก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับแท็กซี่เพื่อการท่องเที่ยวค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดตัวงานรีโวนะครับ
ค่ะ
เรามีคำถามเล็กๆนะฮะอยากจะให้พี่ช่วยตอบสัก2ข้อ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พี่พอจะมองออกไหมครับว่าสำหรับรถคันนี้เนี่ย โตโยต้ารีโวใหม่นะครับของเรานะครับเพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอะไรที่ใหม่ขึ้น
ค่ะก็ปกติก็ไฮลักซ์ก็เป็นรถที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่มันก็เป็นที่น่าสนใจนะคะโดยเฉพาะรถคันนี้มันเป็นระบบรถบรรทุกอะนะคะถ้าเกิดช่วงล่างดี
ครับผม ครับ อ๋อ
แหนบดีนะคะสามารถบรรทุกได้เยอะ
ครับ ครับ
พี่น้องที่ใช้รถบรรทุกก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ ระบบช่วงล่างใหม่นะครับ
ค่ะ
บรรทุกได้มากขึ้นนะขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับทางโตโยต้านะครับรบกวนพี่จูลี่นะครับเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ